กลับเข้าสู่ SME ตีแตกนะฮะ Modern Wedding Studio นะฮะวันนี้รู้เรื่องกันอย่างชัดเจนมากๆอธิบายความได้อย่างชัดสุดๆเลยทีเดียวแตกหรือไม่แตกจะได้รู้ผลกันพวกเธอทั้งหลายนี่คือทีมใช่ไหมที่ส่งเสียงปรบมือตั้งแต่แรกสุดเลย
ครับผม
นะฮะคนไหนลูกรักที่เรารักมากที่สุดคือคนไหน
ก็ก็ก็รักทุกคนครับรักทุกคนครับรักเท่ากัน
รักทุกคนเลย อ่า อ่ะอันนี้หมดหมดหมดสิทธิ์แล้วนะฮะในการที่จะโหวตเข้ามานะฮะไปโหวตครั้งต่อไปได้นะครับที่จะได้วีโก้นะฮะตอนปลายปีนะครับสามเสียงหลักนะฮะแต่ว่าของคุณเอ๋นี่จะเป็นเสียงที่จะให้ความรู้สึกตัวแทนของคนดูก่อนที่จะฟังเสียงจากคณะกรรมการบอกกล่าวนิดนึงนะฮะว่าสภากาชาดไทยนะฮะร่วมกับธนาคารกสิกรไทยนะครับจัดทำหนังสือธิราชเจ้าจอมสยามนะครับขึ้นมาเพื่อรำลึกร้อยปีสวรรคตของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะครับรายได้จากการจำหน่ายหนังสือนะฮะทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะครับมอบให้สภากาชาดทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณด้วยครับ เสียงที่ไม่มีผลแต่จะมีเสียงที่จะเป็นกำลังใจแตกไม่แตกว่าไปตามความจริงนะ
ค่ะ
อ่ะเชิญคุณเอ๋ก่อนครับเชิญครับ
คือที่ชอบพี่เขาเนี่ยนะ เพราะว่า พี่เขาเริ่มจากถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็คือเป็นทุกอย่าง
อืม
รู้ทุกเขาเรียกว่ารู้ทุกระบบ รู้บททุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอว่าตรงนี้เป็นข้อดี
โอ้โหฟังออกมาก็ไม่รู้ว่าส่วนตัวนี้ให้แตกหรือไม่แตกไม่มีผลต่อคะแนนหลักแตกหรือไม่แตกครับ
แตกค่ะ
แตกแล้วครับ โอ้ย นี่คือมุมมองของว่าที่ที่จะเป็นเจ้าสาวนะ เอาแล้วนะเสียงสำคัญสามเสียง เสียงที่หนึ่งเสียงจากคนธนาคารเลย คุณทวีเชิญก่อนครับ
เอ่อผมมองอย่างนี้นะฮะตลาด wedding นะฮะโดยเฉพาะภูเก็ตผมมองว่ามัน ถ้าภาษาอังกฤษมันเรียก mature แล้วอ่ะมันมันไม่ได้มันไม่ได้โตพุ่งพุ่งเหมือนในอดีต mature มากแล้วมันแปลว่าอะไรแปลว่าเอ่อคู่แข่งจะเข้ามาเยอะ นะครับ อัตราผลตอบแทนผลกำไรจะตก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าถ้าเรายังอยู่ในตลาดนี้ซึ่งภาษาอังกฤษมันก็เรียกว่า red ocean อ่ะเรายังอยู่ในตลาดนี้ก็อยู่ได้ไม่มีอะไรแต่ว่ามันก็ต้องเล่นในเกม red ocean นะฮะแต่ว่าประเด็นของผมอยู่ที่ว่าถ้ากลยุทธ์ทั้งหมดที่คุณต้นตาลบอกเรามาเนี่ยเน้นไปที่เรื่อง wedding นะครับ strategy ทั้งหมดที่ออกมาเป็น wedding ตรงนี้เนี่ยผมมองว่า ไม่น่าสนใจ สำหรับผมนะฮะไม่น่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นผมผมจะเปลี่ยนเป้าหมายจากยอดขายในตลาด Red Ocean นะ ให้เป็นผลกำไร ภายใต้ยอดขายซึ่งอาจจะเพิ่มไม่เยอะ แต่เน้นเรื่อง
ดูประเด็นกำไรเป็นหลักเลยให้กำไรมากขึ้น
ใช่เน้นเป็นกำไรเลย ไปที่ผลงานคุณภาพ นะการทำกำไรเป็นหลักเลยสำหรับผมนะฮะถ้ามอง wedding ผมมองอย่างนั้นนะฮะแต่อย่างที่ผมกำลังจะถามต่อครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้นตาลมีความสามารถในเรื่องการถ่ายภาพเป็นพื้นฐานและรักการถ่ายภาพจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไป create ตลาดใหม่ในการที่เราจะ differentiate ตัวเราเองออกไปจากตลาดเดิมซึ่งซึ่งมันแข่งกันเลือดสาดอยู่แล้วอ่ะออกไปอีกตลาดนึงไม่ดีกว่าหรือแต่ว่าผมเชื่อว่ายังไงธุรกิจคุณคงอยู่ตัวแล้วล่ะนะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันครับ
โอ้โหเอาแล้วนะ ให้ความเห็นมาพอสมควร เสียงแรกคุณวีให้แตกหรือไม่แตกครับ
สำหรับผมนะครับ ไม่แตกครับ
โอ้
เอากลายเป็นงั้นไปครับเทพประจำรายการในวันนี้กลับให้ไม่แตก ถ้าทางลีลา present ดีคงไม่มีผลต่อคะแนนแน่นอนครับ
ผมมองว่าตลาดนี้มันมันโหดร้ายขึ้นทุกวัน
อืม
ไม่น่าอยู่
มันจะตัดราคากันไปเรื่อย
นะฮะ ใช่ครับตลาดนี้ไม่น่าอยู่แล้วสำหรับ SME ยิ่งไม่น่าอยู่ใหญ่เลย
เอาละครับหนึ่งคะแนน ไปคะแนนที่สอง อาจารย์ธัญวัฒน์ยังดีกว่าข้ามไปเลย ข้ามไปคุณอิทธิพันธ์เอามุมมองของธุรกิจที่ใกล้กันจะให้แตกไม่แตกเชิญครับ
ดีใจนะครับกับการที่ได้เห็น Wedding Studio ในในต่างจังหวัดเจริญเติบโตมาได้ขนาดนี้นะครับ
อันนี้พูดจริงๆใช่ไหมฮะ
จริงๆครับจริงๆครับ จริงๆเพราะว่าจริงๆการทำธุรกิจ Wedding เนี่ยในกรุงเทพอย่างที่คุณทวีบอกมาเนี่ยมันแข่งขันกันสูงมาก
อืม
แต่ก็ยังอยากจะมีข้อที่บอก เรื่องชื่อ นะครับอย่างที่ผมได้ติงไปในตอนแรกสำคัญมากถ้าปัญหาใหญ่มันเจอเข้ามาทีนึงเนี่ย
อืม
จบเลยนะครับ
เสียโอกาส
นะครับ แล้วก็อยากให้การดำเนินธุรกิจของคุณต้นตาลเนี่ยอย่ารีบร้อนจนเกินไป ควรจะสะสมพื้นฐานให้มันแน่นซะก่อน
แต่ว่ามีเวลาอีกเยอะใช่ไหมฮะ
นะครับ ยังมีเวลาครับ
โอ้โห
ครับแค่นี้ครับ
เรียบร้อยนะฮะแต่แค่นี้มันไม่แค่นี้นะมันแค่เยอะเลยนะ อาชีพคล้ายๆกันนะฮะทางต้นรักโกอิทธิพันธ์ให้แตกหรือไม่แตกครับ
ไม่โกรธกันนะ
ไม่โกรธหรอกครับแต่ผมลุ้นจริงๆเล่นพูดแบบนี้ถ้าไม่แตกอีกแล้วก็จบทันทีเลยครับ
แตกหรือไม่แตกครับ
ไม่โกรธกันนะ แต่ครับ
แตกครับ ประเด็นหลักเพราะว่าฟังดูแล้วมันมันเหมือนกับจะไม่แตก
ผมมองว่าการทำธุรกิจ wedding ในต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือเท่าที่เห็นรูปของเขาเนี่ย เขาถ่ายได้สวย
โอ้ปรบมือปรบมือ
นะครับ
โอ้
แล้วการพูดจาฉะฉานแบบนี้เนี่ย มันรู้สึกถึงความจริงใจที่ให้กับลูกค้าเขาจริงๆ ผมมั่นใจว่าที่หนึ่งของภูเก็ตเนี่ยชัวร์ๆครับ
โอ้โห เสียงที่สอง เหมือนจะลงท้ายไม่ดีออกมาดีแตกหนึ่งไม่แตกหนึ่งเหมือนจะสบายเจอเสียงที่สาม แม่ เสียงนี้เสียงสำคัญแตกหรือไม่แตก หายใจลึกๆเชิญครับ
คุณต้นตาลเนี่ย ก็ ชื่อก็สูงอยู่แล้วนะฮะไต่สูงเป็นเจ้าของกิจการตั้งแต่อายุ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะผมเห็นด้วยกับการเรียนรู้จากคนอื่นเพราะผมก็เป็นคนแบบนั้น อย่าเพียงแต่เรียนรู้แบบครูพักลักจำนะ เพราะมันจะไม่ถึงแก่น ต้นตาลมีสิ่งที่เรียกว่าการเข้าไปทำความลึกซึ้งกับลูกค้า ซึ่งตรงนี้ดีในแง่ที่ว่าในอนาคตเนี่ยสามารถจะทำให้ลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นกลุ่มลูกค้าเพราะเขาจะมีพี่มีน้องมีญาติมีเพื่อนมีฝูงเนี่ยพอคนนี้เขาติดกับเราได้เนี่ยนะฮะเขาก็จะพาคนอื่นเข้ามาอีกแต่ว่าถ้าเราจะคิดการใหญ่ต้องคิดให้รอบคอบ คุณเล็กๆไม่มีปัญหาแล้วครับไม่มีใครมายุ่งกับคุณหรอกตราบใดที่คุณออกทีวีแล้วคุณขยายไปสู่ปริมณฑลอื่นนั่นแหละครับคู่แข่งขัน มันจะเข้ามา ฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยมัน เราอย่าคิดว่าเราทำได้คนเดียว ตรงนี้ ต้องระมัดระวัง นะ หมดละหมดละ
โอ้โห เอาละเรียบร้อย นี่คือเสียงสำคัญ ออกทางไหนไปทางนั้นเลย ชีวิตของต้นตาลจะเติบโตขึ้นไปได้ หรือจะเป็นตาลแค่เพียงต้นเดียวเหลืออยู่ แตกหรือไม่แตกครับ
เอาละครับขาโหดจะยังคงรักษาความเป็นขาโหดประจำรายการไว้ได้หรือไม่
แตกครับ โอ้โห โอ้ยอะไรขึ้น โอ้โหสุดยอดเลย ผมเชื่อว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณต้นตาลคุณมยุราคุณอยากจะบอกความสำเร็จนี้กับใครมากที่สุดขนาดนี้ เชิญครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมมาอยู่ทุกวันนี้ได้ก็เพราะ ก็ ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ผมมีวันนี้ครับ
นี่แหละครับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเจ้าของธุรกิจที่รักในสิ่งที่ตนเองทำอย่างแท้จริงจากลูกจ้างจนกลายเป็นเจ้าของผู้มอบความสุขให้กับผู้แต่งงานมาแล้วนับไม่ถ้วนนั่นเองครับ
เรามีผู้อำนวยการฝ่ายเครือข่ายการบริการนะฮะโอ้โหเสียงผมก็แหบแห้งไปด้วยความดีใจไปด้วยนะฮะ ผู้อำนวยการฝ่ายเครือข่ายการบริการและการขายเจ็ดภาคใต้เรียนเชิญบนเวทีด้วยนะฮะคุณเฉลิมพันธ์พุกพันธ์ครับเรียนเชิญครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับคุณปิยาครั้บ
โอ เชิญเลยครับบรรยากาศวันนี้
ก็รู้สึกดีใจกับทางต้นตาลเนี่ยครับว่ามีความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้งในโอกาสข้างหน้าถ้าคุณต้นตาลขยายธุรกิจแฟรนไชส์
ครับผม
ธนาคารกสิกรไทยนะครับสามารถที่จะ ช่วยในเรื่องของการลงทุนและเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน
ครับ ครับผม
ให้กับคุณต้นตาลได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอแสดงความยินดีครับ
โอ้โห เอาละครับวันนี้แตกนะฮะวันนั้นใครที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาว่าแตกนี่เตรียมลุ้นนะฮะไฮลักซ์วีโก้ปลายปีเลยนะฮะรับรางวัลเลยนะครับมาเลยนะครับ เค เอส บี Award ครับ ยกหน่อยยกหน่อยโชว์โชว์โชว์ บริการบัญชีรวมมิตรนะครับ SME กสิกรไทยหนึ่งแสนบาทครับ เช่นเดียวกันนะฮะรายละเอียดต่างๆของเรื่องราวของคุณต้นตาลคุณมยุรานะครับจะเผยแพร่ลงหนังสือขายดีนะในคอลัมน์ SME ตีแตกอย่างนี้ด้วย มอบไปให้ด้วยนะครับอ่า ถือว่าอะไรนะฮะขอบคุณด้วยนะครับผู้สนับสนุนเจ้าของธุรกิจ SME เกิดใหม่คุณตั้งต้นเราช่วยคุณตั้งตัวนะฮะโดยเครือธนาคารกสิกรไทยครับ ขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยครับ ขอบคุณโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ พบกันใหม่นะครับทุกวันศุกร์นะครับ SME ตีแตกครับ
ปัจจัยสู่ความสำเร็จของธุรกิจ Wedding Studio หนึ่ง รับจัดงานแต่งงานแบบครบวงจร และเป็น organizer ในการจัดงานแต่งงานอีกด้วย สอง บุคลากรต้องมีฝีมือและประสบการณ์ เป็นที่ยอมรับในพื้นที่ สาม มีแพ็กเกจราคาให้เลือกหลากหลาย สี่ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ และจะทำโปรโมชั่นลดราคาให้กับลูกค้า